รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สนับสนุนโดย เครื่องสำอาง Maybelline New York สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สถานที่ท่องเที่ยวเคล็ดลับความสวยความงามและกิจกรรมสุดฮอตพร้อมมารออัปเดตใน Z ที วี แล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่บช่วงแรกในวันเสาร์แบบนี้นะคะ เราต้องไปอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวกันก่อนค่ะ รับรองเลยนะคะว่าวันนี้ไกด์หนุ่มสุดหล่อพี่โอลิเวอร์จะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังอย่างแน่นอน แต่จะน่าประทับใจขนาดไหนไปแซ่บพร้อมๆกับเขากันได้เลยค่ะ
Z Travel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ ผมมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมที่เรียกว่าชนรุ่นหลังอย่างเราควรจะศึกษาแล้วอนุรักษ์เอาไว้ เป็นที่ไหนนั้นตามผมมาครับ การเดินทางไปท่องเที่ยวยังจังหวัดสิงห์บุรีครับให้คุณผู้ชมนั้นใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหรือถนนพหลโยธินนั่นเองแล้วแยกเข้าทางหลวงหมายเลขสามสิบสองครับหรือถนนสายเอเชีย ผ่านอำเภอบางปะอินครับหรือจะวิ่งเข้าอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้ครับสามารถใช้ได้สองเส้นทางผ่านจังหวัดอ่างทองวิ่งตรงไปก็จะถึงจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองครับ และทริปท่องเที่ยวในวันนี้นะครับผมขออาสาเผยแพร่ศิลปะหนังใหญ่ที่ในปัจจุบันนั้นหลงเหลือไว้เพียงไม่กี่แห่งให้คุณผู้ชมได้ชมกันณที่วัดสว่างอารมณ์ตั้งอยู่ที่ตำบลต้นโพห่างจากตัวเมืองไปทางทิศใต้เพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับวัดสว่างอารมณ์ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่กันข้างในไปชมกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่ครับวัดสว่างอารมณ์แล้วสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่บนศาลาการเปรียญ คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับจากด้านหลังของผมเนี่ยหนังใหญ่ราวสองร้อยเจ็ดสิบตัวจะอยู่ที่นี่ แล้วตอนนี้ครับเราได้จำลองโดยคร่าวๆก็คือมีตู้ไฟซึ่งจะสามารถเห็นลายของตัวหนังใหญ่ได้อย่างชัดเจน แล้วก็บรรยากาศโดยรอบๆครับถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมรอบๆถึงมรดกทางศิลปะแห่งนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความงดงามของหนังใหญ่ด้วยกันเชิญเลยครับ คุณผู้ชมครับที่ผมเห็นนะครับนั่นก็คือ ภูมิปัญญาชาวบ้าน ทางศิลปะจริงๆเรียกว่าความงดงามนะครับแต่ละชิ้นแต่ละอันที่จะแกะสลักได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันนี้ยังมีช่างแกะหนังใหญ่และคนเชิดหนังใหญ่อยู่ แต่สิ่งที่น่าเศร้าครับนั่นก็คือเราเหลือเพียงน้อยนิดจริงๆปัจจุบันเหลือเพียงแค่สามที่นั่นก็คือที่ราชบุรีระยองและที่นี่ครับวัดสว่างอารมณ์อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ฉะนั้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผมอยากให้สิ่งเหล่านี้ให้ลูกให้หลานเราได้เห็นกันอีก ต้องช่วยบำรุงรักษาครับ คุณผู้ชมครับศิลปะวัฒนธรรมของไทยครับมีมาแต่โบราณถ้าเราช่วยกันสืบสานนะครับช่วยกันดำรงรักษาไว้แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าให้กับชนรุ่นหลังแล้วก็ลูกหลานของเราได้ศึกษากัน ฝากไว้ด้วยนะครับ ในสัปดาห์หน้าครับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุผมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆมากมายจะมานำเสนอต้องติดตามกันให้ดีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวทุกท่านมีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max V-Cross
ช่วงหน้านวัตกรรมความงามพร้อมมารออัปเดตให้คุณผู้ชมได้สวยเสียกันแล้วในช่วง Beauty Update เดี๋ยวกลับมาแทรกกันค่ะ
Z ที วี
Isuzu Insight น้ำมันถังเดียวเที่ยวสุดแหลมมาลายู
บนเส้นทาง หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง กิโลเมตร คาราวานยาวสุดเท่าที่ Isuzu เคยจัดมา รถ Isuzu D-Max ทั้ง แปด คันไปถึงจุดหมาย น้ำมันหนึ่งถังยังเหลือ
เทคโนโลยี Isuzu Insight ใน All New Isuzu D-Max ช่วยให้ประหยัดน้ำมันตัวจริง
Isuzu Insight พิสูจน์แล้วประหยัดน้ำมันจริง
One, two, three. One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจาก Hyundai Veloster
Hyundai.
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
Z ที วี
สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์ สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี เครื่องเล่นคาราโอเกะ
คุณผู้ชมที่รักสวยรักงามต้องห้ามพลาดช่วงนี้เลยนะคะ เพราะ Beauty Update วันนี้นะคะ เรามีนวัตกรรมความงามมา Make Over ให้คุณผู้ชมสวยเสีย แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปซัดกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Update
ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตเรื่องของแก้มค่ะ ต้องถามคุณจินนี่นิดนึงว่าเวลาเห็นเด็กๆ น่ารักน่ารักนี่อยากเข้าไปหยิกแก้มไหมคะ
อยากสิคะ เพราะเด็กเนี่ยแก้มยุ้ยน่ารักน่าหยิกมากเลยค่ะ ตอนเด็กๆนะคะมีแต่คนเข้ามาหยิกแก้มเจนนี่ใหญ่เลยค่ะ
อืมแล้วพอเราโตขึ้นมาล่ะ
สงสัยตอนเด็กๆโดนหยิกเยอะไปอะค่ะ ตอนโตเลยหายหมดเลย
ไม่ใช่เพราะว่าเราถูกหยิกแก้มหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าคนเราพอโตขึ้นนะคะ โครงสร้างใบหน้าของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไป อาจจะเป็นเพราะว่าเราผอมลงนะคะ หรือว่าไปทำอะไรกับใบหน้ามาอย่างเช่นการจัดฟัน และเมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ ความหย่อนคล้อยก็จะตามมาด้วยล่ะค่ะ
แก้มตอบนะคะ จึงเป็นปัญหากวนใจของสาวๆค่ะ เพราะว่าทำให้ใบหน้าดูเหี่ยวแห้ง ไม่มีชีวิตชีวา แล้วพวงแก้มรูปส้มวัยเด็กก็จะหายไปด้วยค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากให้แก้มรูปส้มอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เราต้องเริ่มต้นนะคะ ดูแลตัวเองอย่างง่ายๆ ด้วยการบริหารกระชับแก้มของเราค่ะ
ค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ด้วยการยิ้มให้กว้างที่สุดนะคะ จนเลิกคิ้วสูงแล้วก็ใช้นิ้วนะคะ
ค่ะ
ยกมุมปากขึ้นไปทางใบหูค้างไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ทำสิบครั้งต่อวันค่ะ ทำทุกๆวันก็จะช่วยกระชับแก้มได้ค่ะ
เวลาก็คือศัตรูตัวฉกาจที่พรากความอ่อนเยาว์จากใบหน้าของเราไปได้เสมอค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่านวัตกรรมความงามไม่เคยยอมแพ้เรา Make Over ได้เสมอค่ะ
ผู้หญิงนะคะที่ต้องการมีแก้มส้มได้รูปที่สวยงามนะคะ ตัวแก้มส้มเนี่ยจะทำให้ใบหน้าเราดูอ่อนเยาว์นะคะ ดูสดใสอิ่มเอิบนะคะ อย่างบางท่านที่อายุอาจจะมากขึ้นนะคะ การสูญเสียคอลลาเจนที่ผิวหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้บำรุงบ้างหรือบางท่านไปจัดฟันนะคะ ก็ใช้วิธีแก้ไขได้โดยการเติมคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนเนี่ยก็คล้ายๆกับเป็นสปริงอยู่ที่ชั้นผิวนะคะ เวลาเราอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยคอลลาเจนก็เริ่มที่จะเสื่อมถอยไปตามอายุนะคะ ก็มีวิธีการเติมคอลลาเจนจากนวัตกรรมใหม่ๆมากขึ้นนะคะ ตัวคอลลาเจนที่สกัดมาเนี่ยก็สามารถเติมเข้าไปที่ชั้นผิวได้เลยนะคะ ก็จะปรับรูปหน้าอย่างบางคนที่ไม่มีโหนกแก้มโหนกแก้มแบนนะคะ อาจจะเป็นจากตอนที่เริ่มอายุมากๆหรืออายุน้อยก็ตาม หรือบางท่านที่มีแก้มตอบบริเวณแก้มช่วงล่างนะคะ เวลายิ้มก็จะเห็นโหนกแก้มสูงชัดขึ้น เป็นการปรับโหงวเฮ้งที่ดีขึ้นนะคะ ผลข้างเคียงก็อาจจะเกิดจากการเขียวช้ำได้นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ค้นหาคำตอบให้ปัญหาแก้มตอบได้ไม่ยากด้วยนวัตกรรมความงามที่ไม่ต้องพึ่งการผ่าตัดค่ะ
สวยแล้วก็สวยขึ้นได้อีกเมื่อเราได้แก้มรูปส้มอย่างที่ต้องการค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้นะคะ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์นะคะ อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก
ได้เคล็ดลับความงามดีๆไปแล้ว อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ และสำหรับช่วงหน้าเรื่องราวดีๆ ยังมีมารออยู่อีกเพียบ อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
หน้าดูบานมากอ่ะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล Makeover
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล Makeover สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล Makeover
มนัสในระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร คุณเหยียบเบรก ยี่สิบสี่ ครั้ง และไม่เหยียบเบรกกระทันหันเลย
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้จะไปรายงานอีซูซุอินไซต์นี่
รู้ลึกละเอียดยิบด้วยเทคโนโลยี Isuzu Insight
ขับดีก็ปลอดภัย เยี่ยมมาก
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
เอาจริงปะคะ กลัวผิวเสียค่ะ
ค่ากันความร้อน ค่ากัน ยู วี เขาเชื่อถือได้ค่ะ
ผมเลือกฟิล์มที่สวยและทนครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆครับ
ลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมของผู้ใช้รถ
เซอร์อีซูซุอินไซด์
บัตรกำนัลอีซูซุ
ไอแผ่นนี้ใช้ได้ไงอ่ะ
อีซูซุอินไซด์เขาแจก
นี่ก็แจกครับ
Isuzu Insight ช่วยพัฒนาการขับขี่ให้ดีขึ้นจริง แจกจริง Isuzu D-Max V-Cross วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ครีมโทนัฟมีตัวยาคอลนัฟเทใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนัฟ
ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวหลากสไตล์กับช่วงแซ่บสไตล์กันแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปแซ่บกันได้เลยค่ะ
Z Style บริษัทนิสสันมอเตอร์เอเชียแปซิฟิกจำกัดเปิดสนามทดสอบสมรรถนะยานยนต์แห่งแรกในอาเซียนในประเทศไทย พร้อมเปิดสำนักงานใหม่เพื่อให้เป็นศูนย์กลางด้านการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีในระดับอาเซียน นับเป็นก้าวสำคัญในการวางรากฐานที่มั่นคง โดยมุ่งเน้นการสร้างสรรค์ยนตกรรมที่มีคุณภาพสูงสุด และแข่งขันในตลาดอาเซียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจะทำการวิจัยและพัฒนายานยนต์ทุกขั้นตอน หลังกระบวนการออกแบบทางกายภาพ ก่อนหน้านี้นิสสันได้ก่อตั้งศูนย์ทดสอบยานยนต์ภายนอกประเทศญี่ปุ่นขึ้นเป็นแห่งแรกที่สหรัฐอเมริกา และแห่งที่สองในเม็กซิโก และครั้งนี้ในประเทศไทย ณ ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง ซึ่งนับเป็นสนามทดสอบแห่งแรกในทวีปเอเชีย นับเป็นการสร้างสรรค์และตอบแทนสังคมอย่างยั่งยืนค่ะ มาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด ร่วมแถลงข่าวเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดหญิงเวิลด์ทัวร์ปี สองพันสิบสาม รายการภูเก็ตไทยแลนด์โอเพ่น Power by พี ที ที สองพันสิบสาม นับเป็นปีที่ แปด ติดต่อกันของไทย ที่ได้จัดวอลเลย์บอลชายหาดเวิลด์ทัวร์ซึ่งตอนนี้มีทีมที่สมัครเข้าแข่งขันแล้ว สี่สิบสอง ทีมจาก ยี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก รวมทั้งนักกีฬาจากประเทศไทยด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของ Beach Volleyball นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการสนับสนุนกีฬาเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องการสนับสนุนให้เยาวชนนะคะได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมก็เท่ากับเป็นการเสริมสร้างให้เขามีความสนุกสนาน แล้วก็มีความรักในการออกกำลังกาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเยาวชนทุกคนค่ะ
การแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายน ที่ชายหาดกะรนจังหวัดภูเก็ต ตามลุ้นตามเชียร์กันนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากเดอะการ์เทนและสถานที่ถ่ายทำรายการโรงแรมลักซอร์ The Egyptian Design Hotel สวัสดีค่ะ